เอาละครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยนะครับ action เหยื่อ กับคันตัวนี้นะครับ นี่ครับเรามีตัว test นะครับ ใครบอกว่าเบ็ดมีไว้ตกปลานะครับไม่จริงครับตกแมวก็ได้นะครับ ครับ มาครับโอ้โห สำหรับวันแรกนะครับ เหยื่อตัวนี้ดีจริงครับ แมวยังกัดครับโอ้โห ปึ๊ก action คันสุดยอดครับ พูดได้เต็มปากนะครับ ครับ โอ้โห sense ไวมากครับ หลุดนะครับหลุดมีตามมาชาร์จอีกทีครับโอ้โห sense ดีมากครับสมิธคันนี้ โอ้โหเหยื่อดีมากครับแมวยังชาร์จ โอ้โหกระโดด เวลาที่แมวชาร์จนะครับ sense คันเบ็ดเนี่ยจะไวมากจริงครับสะเทือนถึงรังไข่เลยครับ เคาะเบาๆนะครับเหยื่อตัวนี้ โอ้โห เซนส์ดีมากจริงครับ ปลาจะไม่กัดได้ไงครับแมวยังไล่ครับโอ้โหนี่โอ้โห เซนไวมากครับเซนไวมากคันนี้ ครับ ผมพูดได้คำเดียวคันนี้เป็นคันที่ส่งเหยื่อได้ดีมากเลยครับสุดยอด โอ้โหแมวชาร์จอีกแล้วครับเซนไวมากครับ โอ้โหกระโดดกัด โอ้โห ปลาจะไม่กัดได้ไงครับแมวยังฟัดซะขนาดนี้ โอ้โหอยู่ นี่ครับนี่ครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะให้ปลาหรือว่าแมวกัดไวเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับมีทาโร่ไว้ในบ้านสักห่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการมัดเลยนะครับ มัดเลยนะครับ แล้วเขาจะกัดทันทีเลยครับ อ่ะ ขั้นแรกเราต้องอ่อยเหยื่อก่อน อ่ะฮีโร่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  เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ตัวอ่อยนะไม่ได้เหน็บตัวอ่อยนะครับมาแล้วครับ นี่ได้กินยังได้กินยังได้กินยังอุ้ยหอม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  นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ได้กินแล้วโอ้โหได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว เฮ้ยได้กินแล้วได้กิน ได้กินละได้กินละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอยู่แล้ว หลังจากที่ได้เทสมาสักพักหนึ่ง สรุปได้นะว่าคันนี้เซนส์ดีมากนะครับไวมากครับตอนแมวชาร์จเนี่ยมันจะ กระตุกปลายมันจะดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันเร็วมากครับ ดีมากถือว่าเป็นคันที่ดีมากครับ นานๆนะตกปลานะควรมีไว้ในครอบครองนะครับ คันสมิธนะคันสมิธนะครับรุ่น Tourer V-Spec หาไว้ใช้ครับคุ้มค่าจริงๆครับ ส่วนเหยื่อเนี่ยเมกะพบเนี่ย แมวยังกัด ปลาจะรอดหามาใช้นะครับ สวัสดีครับ